กระเบื้องดินเผามุงหลังคา แบบกระเบื้องสุโขทัย หรือ กระเบื้องใบโพธิ์ กระเบื้องสุโขทัยมีส่วนปลายคล้ายใบโพธิ์ เข้าใจว่าเพื่อให้อาคารที่เลือกใช้กระเบื้องสุโขทัยมีความร่มเย็นเป็นสุขดั่งคำว่าอยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทร รายละเอียดเบื้องต้น ระยะแป หรือ เรียก ระแนง คือ สิบ เซนติเมตร ใช้จำนวนประมาณ หกสิบ แผ่นต่อตารางเมตร ทางโรงงานเราเผาเคลือบสีตามกรรมวิธีแบบดั้งเดิม ราคาของกระเบื้องแต่ละสีไม่เท่ากัน สนใจสั่งซื้อกระเบื้องดินเผาสุโขทัยใบโพธิ์ตรงจากโรงงาน โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ สอง ห้า ห้า สอง นะจ๊ะ